สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสวนทุเรียนอีกแปลงหนึ่ง ที่ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์งามทุกต้นเลยนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้พิกัดอยู่ที่อำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์ เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ36 ไร่โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ มีต้นทุเรียนพันหมอนทองล้วนๆอายุ 7 ปี มีประมาณ 900 ต้นนะครับ ปีนี้เก็บผลผลิตขายต่อได้เลย ต้นทุเรียนอายุ 7 ปี ต้นทุเรียนก็ยังสาวๆอยู่นะครับ สามารถให้ผลผลิต เก็บผลผลิตได้อีกยาวๆหลายสิบปีเลยนะครับ เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟ ติดตั้งไว้ครบวงจรเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำแบบสปริงเกอร์มาตรฐาน ติดไว้ตามต้นทุเรียนทุกๆต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรรดต้นทุเรียนก็มีแหล่งน้ำอยู่2แห่งนะครับ แหล่งน้ำแหล่งที่ 1 ก็ใช้น้ำในสระที่ขุดไว้ภายในสวน 1สระนะครับ ขนาดประมาณ 2 งานลึกประมาณ 5 เมตร และขุดร่องน้ำ ขนาดความกว้างประมาณ 3 เมตร ลึก 3 เมตร เชื่อมต่อกับสระน้ำนะครับ ยาวเข้าไปในกลางสวน ส่วนแหล่งน้ำแหล่งที่ 2 ก็เป็นท่อน้ำดิบที่รับน้ำมาจากแม่น้ำจันทร์นะครับ เป็นแม่น้ำใหญ่มีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับ ทางเจ้าของสวนท่านก็ได้ต่อท่อน้ำดิบ จากแม่น้ำจันทร์เข้ามาใช้ในสวนแล้วนะครับ โดยนำน้ำมากักเก็บไว้ภายในสระคือสระนี้นะครับ และก็มีบ่อบาดาลที่ขุดเจาะไว้ภายในสวนอีก 2 บ่อ มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ส่วนไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้า 3 เฟส มีบ้านพักอีก 4 หลังใหม่ๆนะครับ เป็นบ้านปูนชั้นเดียว พร้อมอยู่ขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และมีบ้านพักคนงานอีก 1 หลัง มีล้งทุเรียนขนาดใหญ่ พร้อมห้องพักอีก 1 หลังด้วยนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็ยิ่งสะดวกสบาย ด้านหน้าติดถนนสาธารณะเป็นถนนหินลูกรังที่ดีเลยนะครับ แยกมาจากถนนลาดยางประมาณ 100 เมตร ราคาขายไร่ละ 1,500,000 บาท ส่วนราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับท่านเจ้าของสวนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ลักษณะของพื้นที่เป็นพื้นที่ราบเรียบเป็นพื้นที่สูง น้ำไม่ท่วมนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นไว้อยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ